ก่อนการมาของ Toyota Hilux TRAVO ดูเหมือนว่า Toyota ส่งสัญญาณบางอย่างที่อาจเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ในกระบะเมืองไทย หลังแบรนด์ยานยนต์จากญี่ปุ่นรายนี้ มีการขยับตัวในช่วงท้ายปีกับ สอง โมเดลล่าสุด ซึ่งทั้งหมดเป็นรถที่ใช้แพลตฟอร์มในโครงการ เอ เอ็ม วี เริ่มจาก Toyota Hilux Champ ที่ล่าสุดเปิดตัวโมเดล Year สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ไฮไลท์คือการติดตั้งการช่วยเหลือความปลอดภัยเชิงป้องกัน หรือ Toyota Safety Sense ไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า และช่วยเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัว แม้จะเป็นความปลอดภัยขั้นสูงชุดเล็ก คือมีให้บางระบบ แต่เป็นมาตรฐานที่มีให้ทุกรุ่นย่อย ถัดมาเพียงไม่กี่วัน Toyota เปิดตัว Fortuner สองพันยี่สิบหก นอกจากการเพิ่มรุ่น G Plus ใหม่ ยังเพิ่มชุดความปลอดภัยเชิงป้องกัน แน่นอนว่าจะเป็นเตือนก่อนการชนด้านหน้า และเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนตัวเช่นกัน มีให้ใน Fortuner ทุกรุ่นย่อย โดยชุดความปลอดภัยที่มีการเพิ่มเข้ามาล่าสุดใน Hilux Champ และ Fortuner พบว่าเป็นอุปกรณ์ที่มีการติดตั้งบริเวณกระจกบังลมหน้า นอกจากจะตรวจจับวัตถุด้านหน้ารถแล้ว ยังมีไฟแสดงสถานะ และส่งสัญญาณเตือนด้วยเสียง เพื่อให้ผู้ขับขี่รับรู้และตอบสนองได้ทันท่วงที แน่นอนว่านอกจากจะมีให้ใน Hilux Champ และ Fortuner แล้ว กระบะใหม่อย่าง Hilux TRAVO ที่ยังคงใช้พื้นฐานแพลตฟอร์มจากรุ่นเดิม ก็มีสิทธิ์ได้ออปชันนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานทุกรุ่นเช่นกัน แม้ว่ายังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่จากรูปการแล้วก็มีลุ้นอยู่นะครับ หาก TRAVO เดินเกมในลักษณะเดียวกันกับ สอง โมเดลดังกล่าวจริง จะถือว่าเป็นการยกระดับชุดความปลอดภัยให้กับวงการกระบะในไทยนะครับ และยังมีลุ้นกับตัวช่วยคุมการทรงตัว และป้องกันการลื่นไถลต่างๆ จะมีให้เป็นอุปกรณ์ทุกรุ่นหรือไม่ ซึ่งนั่นถือว่าเป็นตัวช่วยที่เหมาะกับปิกอัพในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะการขับขี่ในเส้นทางเปียกลื่น ระบบเหล่านี้จะช่วยลดความเสี่ยงการเสียหลักของรถยนต์ได้ และยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนในรถ และผู้ใช้ถนนรายอื่นได้อีกด้วย ในจุดนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ สำหรับการเปิดตัวที่จะมีขึ้น หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ ตามกระแสข่าวและข้อมูลจากสื่อต่างประเทศ เผยว่าจะเน้นไปที่เครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลพิกัด สองจุดแปด ลิตรก่อน แต่สำหรับดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ เชื่อว่าต้องมีการทำตลาดในไทยอยู่แล้วนะครับ แต่จะเริ่มขายตั้งแต่การเปิดตัว หรือจะตามมาในภายหลังต้องรอดูกันอีกทีนะครับ และอีกเวอร์ชันที่น่าสนใจ คือขุมพลังไฟฟ้า อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังพบมีการวิ่งทดสอบในไทยแล้ว ชัดเจนกับจุดชาร์จบริเวณแก้มข้างด้านซ้าย ซึ่งเป็นจุดเดียวกันกับตัวไฟฟ้าของ Toyota Revo จับตามว่าการเดินเกมตามเทรนด์ปัจจุบันนั้น Toyota จะให้สเปคอย่างไร แต่ส่วนใหญ่กระบะไฟฟ้า อี วี จะมีความท้าทายกับระยะทางต่อการชาร์จ รอชมว่า Toyota จะทำออกมาได้ดีแค่ไหน คาดก่อนการเปิดฉากงาน Motor Expo หรือก่อนปลายพฤศจิกายน กระบะใหม่จาก Toyota จะเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทย ติดตามการอัปเดตได้ที่นี้เช่นเดิมครับ